สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด
ช่วงปิดภาคเรียนใหญ่ในเดือนเมษายนของทุกปี จะเป็นช่วงหนึ่งที่เด็กๆเยาวชนชายผู้สนใจในธรรมะและการฝึกฝนตนเองเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมและบาลีของวัดบางนาในพระอารามหลวง อีกทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมให้เด็กที่จะเข้าบรรพชาสามเณรได้ศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมและบาลี ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมระยะสั้นแต่ได้ผลดีมาก เพราะโครงการดังกล่าวมุ่งเน้นให้เยาวชนได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยถ่ายทอดผ่านพระพี่เลี้ยงที่มีความรู้ทางพระพุทธศาสนา พิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 1-10 พฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นโครงการบรรพชาเพื่อการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมและบาลี โดยพิธีการเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา เจ้าภาพและผู้ปกครอง รวมถึงผู้มาร่วมงานนำผ้าไตรและนาค เดินประทักษิณเวียนขวารอบพระอุโบสถ3รอบ ในทางพระพุทธศาสนาคือการกระทำที่สุจริตถูกต้องตามชอบธรรม จากนั้นเข้าสู่อาคารเวชากรเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการบรรพชา เจ้าภาพและผู้ปกครองมอบผ้าไตรให้กับผู้บรรพชา อานิสงส์ของการเป็นเจ้าภาพบวชพระหรือสามเณรย่อมได้เกิดเป็นมนุษย์ที่มีชาติตระกูลสูง มีอาชีพกิจการหลักฐานมั่นคง ปลอดภัยจากศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ได้เห็นธรรมมรรคผลนิพพานทั้ง8จากนั้นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และเข้าสู่พิธีการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน โดยพระมหาวินัยภูริปัญโยเป็นผู้ดำเนินรายการตามขั้นตอนของพิธีการ โดยตัวแทนนาคนำพานธูปแพรเทียนแพรและผ้าไตรจีวรถวายให้แด่พระศรีศาสนวงศ์รองเจ้าคณะภาค 12 เจ้าอาวาสวัดบางนาในพระอารามหลวงซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์และตัวแทนนาครับผ้าอังสะพร้อมรับผ้าไตรจีวรจากพระอุปัชฌาย์
ปภาเชถะ มัง ภันเต อนุกัมปัง
สู่ขั้นตอนการนุ่งห่มผ้าไตรจีวรโดยมีพระพี่เลี้ยงจากทางวัดบางนาในพระอารามหลวงเป็นผู้ดูแล ระหว่างการผลัดเปลี่ยนจากนาคเป็นสามเณรนั้น พระศรีศาสนวงศ์รองเจ้าคณะภาค 12 เจ้าวาดวัดบางนาในพระอารามหลวงได้กล่าวสัมโมทนียกถาให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ฟังถึงคำสั่งสอนต่างๆของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ทุกรูปร่วมกันโมทนา ช่วงสุดท้ายของพิธีการคือ ตักบาตรปัจจัยให้สามเณรในโครงการบรรพชาเพื่อการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรมและบาลี ปัจจัยทั้งหมดนำเข้าสู่โครงการดังกล่าว เพื่อดูแลสามเณรตลอดระยะเวลา 10 วันที่ได้ศึกษาพระธรรม โดยจิตศรัทธาของทุกท่านที่มาร่วมงาน รวมถึงสามเณรที่ตั้งมั่นในพระพุทธศาสนา เราจึงได้เห็นภาพความประทับใจในการร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้ การบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของวัดบางนาในพระอารามหลวง เป็นการสร้างพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมใหม่ให้กับเยาวชน จึงเป็นการปรับพฤติกรรมเด็กและเยาวชนไทยให้เข้าสู่วิถีชีวิตที่ดีงาม และเกิดพลังสืบสานพระพุทธศาสนาสืบไป วัดบางนาในพระอารามหลวง โทร 08 9487 2443